อะไรคือการกินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วดูดวงต่อก่อน ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยก็เพิ่งเคยได้ทำคอนเทนต์นี้ค่ะ อยู่ที่ตำหนักโทมิโกะนะคะ คนคะคือขนลุกมาก เพราะว่าแค่ลงไปนั่งเนี่ยพี่เขาก็ทักเราจะไปกินปลาส้มกันค่ะ ที่ร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ บรรยากาศร้านด้านนอกเขานะคะก็คือญี่ปุ่นสุดโคมแดงก็มาจ้ะจะมาโดนอาหารญี่ปุ่นปิดท้ายด้วยการดูดวงแบบเก๋ๆแล้วก็ได้คอนเทนต์ด้วยจ้ะลองมาโดนกันได้ค่ะกับร้านโทมิโกะซูชิอุดมสุข 58 ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับรายการอาจารย์จักษุทิพย์พยากรณ์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ความรักผ่านไพ่ป๊อกแบบรูปคนของอาจารย์นะครับผม
อืม ใช่ ใช่ใช่
มาดูกันซิว่าเมื่อสักครู่อาจารย์สับไพ่พี่ๆชาวเมษแล้วนะครับ
ใช่ เมื่อกี้อธิษฐานให้ชาวลัคนาราศีเมษแล้วเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอาจารย์ก็เลยวางไว้ให้ก่อนแล้วก็ตัดมาเลยนะคะทีเดียวง่ายๆเลยนะคะจริงๆมันวางได้หลายรูปแบบ
ครับ เสียเวลาเนาะ ครับผม อ่ะเอามา ครับ
แต่อาจารย์ก็จะเลือกเป็นวางแบบเป็นรูปคนเอาดีกว่า
อืม
เพราะว่าศาสตร์เนี้ยคือใช้มาตั้งแต่รุ่นยายรุ่นทวดรุ่นอะไรแล้ว
ที่อาจารย์บอกกี่ศตวรรษนะถ้านับอายุอะ
<laughs> เป็นร้อยแล้ว
นับเป็นร้อยปีนะครับ
อย่า สองคนเกินร้อย
ครับผม
ยายอาจารย์เท่าไหร่ยายอาจารย์จนเสียก็เกือบ80แล้วนะ
ครับ
ตอนนี้แม่ก็70แล้วนะ
รวมเกินร้อยแล้วทุกคน
เออใช่สองคนเกินร้อยยังไม่รวมทวดอีกนะ
อ่า อ่า
เออ
เอาเป็นว่า
ร้อยกว่าปีนะจริง
ศาสตร์ที่ใช้ในการดูนี้ได้มานาน
ร้อยกว่าปีกับ 200นะ
แต่ไพ่ที่ใช้ในการดูนี้ไม่ได้ไพ่สำรับเดิมนะทุกคน
ใช่
ถ้าใช้สำรับเดิมน่าจะแบบ
จางไปแล้ว
ขึ้นหิ้งไว้แล้ว
จางไปแล้วไม่เหลือแล้วอันนั้นจริงๆ
ครับ
ถ้าอันนี้ใครติดตามนะคะก็จะรู้แหละเพราะอาจารย์ก็จะบอกเรื่อยๆนะ
ใช่ ใช่ครับผมเผื่อแบบพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่เคยดูเนาะเข้ามาเจอเราเป็นครั้งแรกนะครับ
อ่า อืม ใช่ใช่ ไม่ได้ไปเอามาจากใครนะคะอันนี้เนาะมาจากปู่ย่าตาทวดเราเนี่ยต้นตระกูลเราเนี่ยแหละ
ครับผม ทุกอย่างของเรา คือ พยายามทำให้เป็นแบบต้นตำรับหรือว่าเป็นต้นแบบจริงๆนะอาจารย์
อืมใช่
เหมือนไพ่เศียร108ของอาจารย์ทั้งด้านหน้าตรงนี้และด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ
อ่าใช่ใช่ <coughs> นะอันนี้ความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมกราคมปี 2567 เนาะ
อืม ครับ ครับผม
ในส่วนของความคิดนะคะความคิดตอนนี้มันจับได้ไพ่แบบนี้เลยนะได้ แหม่มโพดำกับ9 โพดำนะคะ
ครับ หมายถึงยังไงครับอาจารย์
แล้วก็ตรงนี้ความสัมพันธ์ก็จะเป็น5ข้าวหลามตัดกับ
ครับ
9ดอกจิกนะ
ครับ
ตอนนี้ ในความคิดของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยอาจจะว้าวุ่นนะ
อืม
ได้ไพ่สี
ว้าวุ่นเลยทีนี้
แบบคือ <coughs> ว้าวุ่นลังเล
ครับ
แล้วก็ปวดใจ
อื
เนี่ย
ม
ก็คือมันมีความลังเลแล้วบางทีมันอาจจะมีแบบ
ครับ
อาจจะคิดถึงคนอื่น
อ่า
บ้างในบางทีที่ไม่ใช่คู่เราอันนี้ไม่ได้หมายความว่าคิดถึงในเชิงชู้สาวหรืออะไรนะอาจจะแบบว่าคิดถึงป้าคิดถึงลุง
ครับผม ครับ อ่าอ่า
คิดถึงแฟนเก่าบ้างแวบๆคิดถึงคนที่จากไปแล้ว
ครับ ครับ
คิดถึงพี่ข้างบ้าน
อ่า
คิดถึงคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยคือมันแบบมันรุมมาตุ้มไปหมดในเรื่องของความคิดนะแต่มันเขาเรียกว่ามันเป็นความคิดที่แบบว่าปวดประสาทเป็นแบบ
อืม
แล้วมันก็มาพันกับเรื่องของ เรื่องของส่วนตัว
เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดดีกว่าใช่ไหมอาจารย์
ของเรา ใช่ใช่แล้วในส่วนของความสัมพันธ์นี่ก็
อืม ครับ
ดูเลขตรงนี้แล้วก็ยังเดินหน้าต่อไปได้นะ
ครับ
<coughs> เพราะว่า <coughs> เหมือนว่าคนมีคู่ที่คุณได้คู่มาเนี่ยเหมือนเป็นคู่ที่เทวดาเกื้อกูลนะ
ครับ
แล้วก็เป็นคู่ที่แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้วทำมาหากินขึ้น นะคะ
อืม
<coughs> นะ
ก็ถือว่าคู่ดีแล้วแต่อันนี้อย่าลืมนะครับว่าเป็นการดูแบบแมสเพราะว่าจะมีบางคนที่แบบโอ้คู่ฉันไม่เห็นดีเลยหรืออะไรแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คืออาจารย์แบบดูตามไพ่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันก้าวหน้าเหมือนกับว่าคู่ของชาวเมษเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะที่จะให้ดูตำแหน่งก็คืออยู่ตำแหน่งที่เท้านะคะ
อืม ครับผม
นะเนี่ยเพราะว่ามี9กับมี10โพแดงนะแล้วก็มี2ข้าวหลามตัดกับ10 ดอกจิกนะคะ
ครับ สิบดอกจิก
ถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ย ชาวเมษนะที่แต่งงานมาแล้วนะที่แต่งงานมาแล้วจะเจอคู่ที่ดีคู่แท้เหมือนแบบว่า
อ๋อเป็นคู่แท้อยู่แล้วที่อยู่ด้วย
ใช่ใช่แล้วก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็จะรวยเพราะว่า9 กับ10เนี่ยในนิยามของอาจารย์
ครับ ครับ
มันหมายถึงว่าความรวย
ครับอ๋อ
โชคลาภหรือการที่จะอยู่ด้วยกันเราได้มาแล้วจะดีความรักอันนี้มันทำให้เราแบบว่ามีเจริญรุ่งเรืองแบบ
ครับ มีเงิน
ก่อร่างสร้างตัวได้ถ้าอยู่กับคนคนนี้
ครับมีฐานะอ่า
ใช่นะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยมีฐานะร่ำรวยอยู่ได้นะ
ครับ
แต่ใครอย่ามาดราม่าอาจารย์นะบอกว่าไอ้คนนี้อยู่กับคนนี้แล้วจนอะไรเงี้ยอันนี้เป็นการดูโดยรวม
กันดูแบบแมสอ่า
ใช่นะดูโดยรวมนะคะแต่ในไพ่เนี่ยดูโดยรวมอ่านแล้วก็คือดีมากมีทั้งมี9มี10เบิ้ลเลยแต่อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งมีอะไรกันบ้าง
ครับผม ครับ
นะนิดๆหน่อยๆมีความลังเลบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยแต่ว่าไม่เป็นประโยชน์
ความจริง ลิ้นกับฟัน มันก็ต้องมีกันบ้างอะเนาะอาจารย์
ใช่มันไม่ได้เป็นอุปสรรคไง
ครับ
นะมันไม่มีทางหรอก
ไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น
มันไม่มีทางที่จะไม่ทะเลาะกัน
อืม
คนเราเกิด คนละท้องพ่อท้องแม่การเลี้ยงดูนะการอบรมการเลี้ยงดู
ใช่
ทัศนคติก็ไม่เหมือนกันแล้วนะคะ
ครับ กว่าจะเจอจุดตรงกลางนะอาจารย์
ใช่แต่อันนี้ก็เจออยู่นะแต่ว่าบางทีมันก็มีเรื่องปวดหัวเข้ามาอยู่
ครับ หยิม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 
หยุมหยิมขี้หมูขี้หมาอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ปล่อยปล่อยไปดีกว่าครับ
ใช่ก็คือเป็นดวงที่แบบว่ามีคู่แล้วรวยนะเมษนะหนึ่งคือเมษมีคู่คู่นี่ต้องหมายถึงว่าคู่ที่แต่งงานถู
ครับ แต่งงานแล้ว
กทำนองคองธรรมด้วยนะถูกต้องตามประเพณีด้วยนะถึงจะอยู่ด้วยกันแล้วรวยไอ้ประเภทแบบว่าวิวาหออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันเหมือนมีวิบากกรรมอะไรเงี้ยตัวนี้ไง
อ๋อ ครับ ครับ อ่า ครับ
วิบากกรรมที่ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจเสียใจ
ถูกอืม
นะไม่เป็นไปตามประเพณีที่ควรจะเป็นอันนี้วิวาหอพวกนี้จะได้รับวิบากกรรมก็จะไม่ได้รวยถึงขีดสุดนะ
ครับ อืม
อันนี้นะก็บอกไว้ก่อนนะแต่ถ้าเมษคนไหนที่แต่งงานแล้วถูกต้องเนี่ย
ครับ
ก็จะมีอุปสรรคมีวิบากกรรมบ้างนะมีวิบากกรรมบ้างนะแต่สุดท้ายก็คือจะรวยเหมือนไพ่หัวโขนที่ออกมาเมื่อกี้นี้
ใครดู คลิปทั่วไปเมื่อสักครู่นะจะรู้ว่ารวยสุดๆครับ
รวยมากด้วย รวยมากด้วยนะคะแล้วไพ่อันเนี้ยก็คือเหมือนชีพจรลงเท้าเหมือนกันเดินทางช่วยกันทำมาหากินเราได้เงิน
อืมอยู่เฉยๆไม่ได้เงินใช่ไหมอาจารย์
ได้เงิน อยู่ไม่ได้เมษอยู่เฉยๆไม่ได้เงินนะคือต้องใช้ความคิดทั้งนั้นเลยแล้ว
ครับ อืม
เมษจะมีคนช่วยเหลือด้วยนะคะเนี่ยมีคนช่วยเหลือ นะมีคนช่วยเหลือเราก็คือได้เงินเดินทางเราได้เงินนะไพ่ชุดนี้คือเหมือนว่ามีแฟนมีความรักทำงานด้วยกันเดินทางหาเงินเราได้เงินแต่ก็มีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างอันนี้คือคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วสำหรับคนโสดนะ
โอ้ ครับ ครับ โสดอ่ะ
คนโสดของชาวลัคนาราศีเมษนะในจังหวะนี้ตอนต้นปีนี้นะคะ
ครับ
เรื่องความรักก็มีเข้ามานะมีคนเข้ามาทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย
อืม
ก็คือ หลายๆเพศอะปนๆกัน
ครับมีทุกเพศ
ก็คือมีทุกเพศเข้ามาชอบเรานะคะ
ครับผม
หรือว่าแอบชอบก็มีนะเนี่ย
อ่า
คือแอบชอบแอบรักแอบหวังในตัวของชาวลัคนาราศีเมษถ้าคุณเป็นผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยคือมีคนแอบชอบมีคนแอบรัก
อ๋อ มีแอบชอบอ่า
แต่ยังเข้ามาไม่ถึง
อืม
นะยังเข้ามาไม่ถึงเนี่ยนะ
ทำไมอะเขาไม่เปิดประตูเหรออาจารย์
<laughs> คือบางทีเมษเป็นคนที่รักคนยาก
<laughs> ครับ ครับ
นะแล้วก็คือด้วยสถานะทางสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันยังทำให้เข้าถึงกันไม่ได้
ครับหลายๆอย่าง
แต่ว่าในอนาคตเนี่ยไพ่ชุดนี้ในปีหน้าเนี่ยเมษก็มีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงาน
ครับ
เมษมีสิทธิ์ที่จะได้แต่งงานนะบางคนอาจจะคบกันอยู่แล้วด้วยซ้ำ
ครับ
<coughs> นะบางคนอาจจะคบกันอยู่แล้วเนี่ยไพ่มันขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะมีการแต่งงานนะคะกับผู้ใหญ่คือได้แฟนเป็นผู้ใหญ่แล้วดีนะคะเพราะว่านี่มันเป็นขึ้นคิงโพดำนะ
อืม ครับ
ก็ เมษมีแฟนเป็นผู้ใหญ่ที่แบบดูภูมิฐานอายุมากกว่าตัวเองแล้วก็จะสร้างฐานะได้
ครับ ครับ
ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายแบบว่ามีอายุมากภูมิฐานแล้วรวยให้เราอย่างเดียวนะแต่ถ้าเมษเป็นผู้หญิงคือเมษก็เก่งไง
ครับ อืม
คือในไพ่ชุดนี้เขาบอกว่า เมษเนี่ยแฟนพารวย
อ๋อ
ไม่ว่าแฟนคุณคนนั้นจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่งงานไปแล้วเขาก็จะพารวยคือจะทำทุกอย่างช่วยกัน
ครับ ครับ
แล้วคือถ้ายิ่ง คุณ ได้แฟนที่มีอายุมากแล้วดูภูมิฐานนะจะดีมากเลย
อืม
จะถูกในเกณฑ์ชะตาของเมษ
อืมแต่แชมป์รู้จักชาวเมธ คนหนึ่งที่ว่าชอบเด็ก
<laughs> นะก็คือดีเอาสุดท้ายก็คือไพ่เรื่องเกี่ยวกับความรักก็ดีนะคะ
<laughs> งานเงินอืมก็ดี
นะ งานเงินก็ดี
ดีทุกอย่างเลยนะเนี่ยปีหน้าเนี่ยชาวเมษอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่ก็เมฆก็พ้นแล้วไงมนุษย์ตัวยูก็ไปละหูก็ไปหมดแล้ว
โอ้โหราหูก็ไปแล้วอ่า
สวดใหญ่ๆไปเลยแล้วดวงก็เป็นเหมือนกับดวงเมืองด้วยเห็นปะล่ะ
ครับ
นะก็คือดวงเมืองกรุงรัตนโกสินทร์เราอะ
ครับ
ใช่ไหมก็คือเป็นดวงเดียวกันนะมันก็ทุกอย่างก็เริ่มจะคลี่คลายเริ่มแบบว่าเหมือนผ่อนคลายมากขึ้นนะถ้าเราดู
หลายๆอย่างอืม
จากสถานการณ์
กราฟก็ค่อยๆกระเตื้องขึ้น
ใช่แล้วก็ดีขึ้นแล้วเป็นลำดับนะคะ
อ่า ใช่
เมษก็เหมือนกันบางอย่างเนี่ยเราจะต้องใช้กรรม
ครับ
มันก็จะมีร่องรอยของกรรมอยู่นิดๆหน่อยๆเสี้ยวอะไรเงี้ยก็อดทนเอานะคะนะ
กราฟ แบออก
<laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะเริ่มแบร์แล้วก็จะเริ่มแบบนี้ <laughs> ไม่เดี๋ยวเราก็เริ่มแบบแบร์รับทรัพย์เนี่ยเทวดาจะได้หย่อนลงมา
อืม ค่อยๆค่อยๆใช่ไหม อ่าแบรับทรัพย์ รอรับเลย
นะ ใช่ใช่นะเพราะฉะนั้นทั้งความรักการงานการเงิน
ครับการเงิน
ของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยดีทุกอย่างในปีหน้า
อ่ะ
นะคะ แบบไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะสุดยอดของสุดยอดแล้วได้ไพ่ใบนี้จริงๆจริงๆ
อ๋อ โอเค เอาเป็นว่าอาจารย์
สุดยอดจริงๆ
ไม่พูดแล้วเดี๋ยวแอดมินพูดแทนหรือกันพี่ๆท่านไหนถึงอาจารย์จะบอกว่ามีแฟนที่อายุเยอะกว่าแล้วจะดีก็จริงแนะนำนะครับเอาดวงชะตาของเขาเข้ามาตรวจดูก่อนบางทีนะครับอาจจะเป็นคู่เจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าหรือไปเจอคู่แบบไหนนะครับก็ต้องระวังแบบยิ่งเจอแบบ
อ่า อ่า ต้องเช็คนิดนึง
หน้าตาคุ้นๆเสียงคุ้นๆเนี่ยให้ตีไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นคู่เจ้ากรรมนายเวร
เช็คนิดนึง อืมอืมอืมอ่า
หรือบางคนใจไปหาเขาเนี่ยโดนทำของใส่ก็มีนะอาจารย์
เออใช่มี เข้ามาหาอาจารย์โดนประเภทนี้เยอะมากเลย
พูดถึงเรื่องทำของแอดมินลงคลิปไปแล้วอ่ะคลิปนี้น่าจะลงอีก2ครั้งน่ะน่าจะลงไปวันนี้วันอะไรครับอาจารย์
อ่า วันนี้เหรอ
วันพุธ
วันอะไรล่ะวันพุธ
อ่ะโอเคคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องคนโดนของหรืออะไรเงี้ยจะลงวันพุธพฤหัสศุกร์
อืม อืมอืม
ของรอบนี้นะครับ
อืม
ตามย้อนหลังดูได้นะครับลงแล้วที่ YouTube นะครับ
อืม นี่นะถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสมัยก่อนนะคือสมัยที่อาจารย์ช่วยคนตอนที่อาจารย์เด็กๆ
ครับ ครับ
ประมาณ20หน่อยๆนะ
อ่า
ถ้ามันสามารถมีโทรศัพท์แล้วถ่ายเป็นวิดี้โอไปเลยนะ
โอ ย
เพียบ
อ่าเข้าใจ
น้ำหมอมีไม่รู้เป็นพันๆคลิปเลยมั้ง
หลายเคส
เออเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์ไม่มี
ครับเทคโนโลยียังเข้าไม่ถึง
ยัง ใช่ยังเขียนจดหมายร่อนกันอยู่เลย <laughs> เขียนจดหมายไปรษณีย์ร่อนอยู่เลย
เขาเรียกว่าอะไรนะจะมาให้เราช่วยบางทีคือมาก่อนก็อาจจะยากลำบากกว่าต้องไปเจอตัวต้องอะไร
ยาก
บางทีกว่าจะเจอเราอย่างนี้เนาะอาจารย์
ยากเพราะอาจารย์อยู่วัดไง
แต่ทีเนี้ยพี่
เขาก็ดึงพากันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีโทรศัพท์มีโซเชียลแบบทุกวันนี้นะรับรองคลิปของอาจารย์เนี่ยมันลง
อ่า ใช่
แบบเขาเรียกว่ายังไง
ก็ นี่ไงทุกคนรอบที่ผ่านมาเนี่ย
มันลงจะไม่รู้มันจะลงยังไงอะแล้วกันนะ
คลิปวันพุธก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่อาจารย์ไลฟ์สดแล้วก็มีคนที่โดนของอ่ะโทรเข้ามาคุยในรายการ
อืมใช่ใช่
นะครับก็อย่ายังไงก็ฝากรายการไว้ด้วย
ใช่คือสมัยก่อนเนี่ยช่วยคนเนี่ยคือมันไม่มีเทคโนโลยีที่แบบว่ามีโทรศัพท์มาถ่ายรูปโทรศัพท์รุ่นอาจารย์ยังถ่ายรูปไม่ได้เลย
นะครับ จะเอื้อ เนาะ เล่นงูเกมงูไหมอาจารย์
โอ้โหเกมงูนี่มัน
ยัง
มาตอนแบบ
เอายัง น่าจะยุคแชมป์
ยุคแชมป์แล้วเออ
อ๋อ
คือก็สมัยก่อนนะบ้านอาจารย์นะหิ้วไว้นั่นน่ะไอ้
โทรศัพท์กาน้ำเอ้ยไม่ใช่กาน้ำ
โทรศัพท์ที่เขาเรียกว่าเป็นกระดูกหมูที่มันเหมือนกระติกน้ำอ่ะอันนั้นคือของพ่อของแม่
อ๋อ อ่ะกระดูกหมูแล้วกระดูกหมาอาจารย์เหมือนกันไหม
ไม่รู้แต่ก็น่าจะใช่ที่มันเป็นกระติกอ่ะกระติกแล้วก็คือหิ้วเอาอ่ะใหญ่ๆหนักๆแล้วเป็นกิโลอ่ะก็คือตอนนั้นอ่ะพ่อกับแม่ใช้โทรศัพท์แบบนั้น
<laughs> น่าจะเหมือนกันอ่า อ่า ครับ อืม
แล้วคิดดูดิถ่ายรูปไม่ได้ ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้ก็ใช้แต่แบบว่ากล้องถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่สามารถที่แบบณตอนนั้นเทคโนโลยีมันไม่มีที่เราจะไปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เพื่อเอามาลงโซเชียลไงเข้าใจว่า
นั้น โห แล้วตอนเนี้ย ครับ
ถ้าย้อนไปตรงนั้นได้แล้วมันมีนะรับรองแชมป์อะลงคลิปเอาเป็นง่ายๆอะ
คนมา โอ้โหลงไม่หมดเลยมั้งเนี่ย
ลงไม่มีวันหมดจริงๆเพราะว่าวันนึงนี่คนต่อคิวกันโอ้โหแบบ
ครับ หลายเคสนะอาจารย์
มาจากต่างจังหวัดมาจากต่างประเทศอะไรคือเยอะมากแต่ณตอนนี้คือบอกว่าอาจารย์อายุมากแล้วไงคือ
อืม แรงถดถอย
ก็ ไม่จะไม่ขอช่วยเรื่องพวกนี้จะไม่ทำพิธีอะไรที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องถอนของคุณไสยอะไรคือไม่เอาแล้ว
อืมครับ
นะก็คือบอกว่ามันอายุเรามากขึ้นนะเราก็ต้องแบบว่า
save ตัวเองหน่อยเออเออใช่
save ร่าง save ทุกอย่างไอ้ตอนนั้นเรายังเด็กไงบ้าบิ่น10 กว่าอะไรประมาณเนี้ย
ยังมีพลังเยอะ
พวกยังแบบว่า17 18 19อะไรอย่างงี้ใช่ไหมยังแบบว่ารุ่นอยู่ก็ช่วยมาจนถึงแบบ
ครับ วัยรุ่นมากอะทุกคน
ช่วยมาจนตัวเองถึงประมาณอายุ 30น่าจะได้ประมาณ30
ครับ อืม
ประมาณนั้นแหละ30ไม่เกิน3ไม่เกิน35แล้วก็หยุด
ครับ อ่าหยุดในของทางด้านนั้น
เลยพอ ใช่พอ30นี่ก็คือแบบว่าเริ่มหยุดละ แล้วพอดีน่าจะพี่ชายเสียด้วย
อืม ครับ อ๋อช่วงนั้น่
พี หลวงพี่อ่ะท่านมรณภาพไปด้วย
ครับ ครับ
ท่านมรณภาพไปก็น่าจะประมาณอาจารย์สัก35
อืม
ประมาณ35 36นะก็คือช่วงนั้นก็คือหยุดละเบาละไม่เอาเลยไม่ช่วยเพราะว่าถ้าพี่ไม่อยู่นี่ทำคนเดียวยาก
ครับ อืม ครับ
ทำได้แต่ว่าเหนื่อยมากไม่เอา
อืม
นะบางอย่างก็ต้องใช้พระเหลืองช่วยนะของพวกนี้
ครับ
อาจารย์ก็เลยหยุดไปเลย
<laughs>
ก็ถือว่าช่วยคนได้10 ปี10 กว่าปีนะ
โอ้โหเยอะนะอาจารย์ถือว่าแบบเออช่วยคนได้เยอะสร้างบุญได้เยอะแล้ว
10 กว่าปี ใช่ใช่ ใช่ใช่เราก็ไม่ยุ่งละพอเอาแบบช่วยแบบนี้ดีกว่า
อืม ครับผมเปลี่ยนแค่เปลี่ยนรูปแบบเนาะ
เนาะ ใช่
ครับผม
แต่ เมื่อก่อนก็ดูแบบนี้อยู่แล้วไงก็ดูนี้อยู่แล้วแล้วก็ช่วยคนอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอันนั้นอะเรางด
อืมช่วยแบบนั้นด้วย ครับ
นั่นแหละเพราะนั้นใครอยากดูไอ้คลิปอันนี้นะคะก็ไปติดตามดูที่น้องแชมป์บอกได้นะคะ
<laughs> อ่าใช่นะครับ
แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมแบบว่ากดกระดิ่งใช่ไหมกดกระดิ่งแจ้งเตือน
กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ
ใช่ใช่แล้วไงกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นิดนึงนะคะ
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>